คนดูสตรอเบอรี่สิคะ ไร่สตรอเบอรี่ที่นี่ใหญ่มากค่ะ ไปไปพาไปเที่ยวไร่สตรอเบอรี่อันนี้คือเก็บไปกินไปเนาะ อือหือ นี่ค่ะ
Let's go.
สวัสดีค่ะสาว วันนี้จะพามาเก็บสตรอเบอรี่เห็นไหมคะ เราอยู่ในไร่สตรอเบอรี่ค่ะทุกคน สุดลูกหูลูกตาค่ะ เยอะมาก เดี๋ยวเราไปเก็บด้วยกันเลยค่ะ
เมื่อถึงฟาร์มแล้วนะคะ หน้าฟาร์มลานจอดรถแล้วก็เดินมาตรงนี้นะคะ ก็จะให้เป็นจุดรับตะกร้านะคะ ก็หิ้วตะกร้าไปกันละใบนะคะ เพื่อที่จะไปเก็บสตรอเบอรี่สดๆเองกับมือเลยค่ะ อ่า ที่ฟาร์มนี้นะคะ ไม่เสียค่าเข้าเห็นไกลๆขาวๆจุดๆนั้นคือคนนะคะ เต็มเลยใหญ่สุดลูกหูลูกตามากค่ะ ทุกคนก็แบบโอ้โหสนุกสนานเดินกันไปตามทางนะคะ ที่อ่าเห็นว่างๆข้างหน้านี้เขาปลูกผักปลูกพืชชนิดอื่นๆนะคะ นี่คือชื่อฟาร์มนะคะ กิกกี้ขึ้นให้แล้วนะคะทุกคน ก็ ตั้งพิกัดไปโลดค่ะ ไม่มีค่าเข้าด้วยค่ะ เนี่ยค่ะไปถึงเราก็ปรีเข้าไปที่กอต้นสตรอเบอรี่คือแดงไปหมดขนาดคนเยอะขนาดนี้ ลูกยังเหลือเยอะขนาดนี้นะคะทุกคน คือตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจมากครั้งแรกกับการเก็บสตรอเบอรี่สดๆจากฟาร์มที่ใหญ่ขนาดนี้ค่ะทุกคน มองไปทางไหนก็เยอะก็แดงไปหมดอยากเก็บทุกลูกทุก ใบ เอ้ย ทุกลูกทุกอันเลยค่ะทุกคน มันแดงมันสวยมันแบบ อื้อหือ สีสดใสมากค่ะ คือกิกกี้แนะนำนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวก่อนขอแวะชิมอันนี้ก่อน
ทุกคนเก็บสดๆเลยมาชิมด้วยกันค่ะ
ชิมมับเข้าไปค่ะ
อืม อืม
กิกกี้อยากแนะนำสำหรับเพื่อนๆที่ไปเก็บครั้งแรกแบบกิกกี้นะคะ มันจะตื่นเต้นแล้วก็อยากจะลงเก็บตั้งแต่ลูกแรกต้นแรกที่เห็นเลย รอก่อนค่ะทุกคนใจเย็นๆ
อืม
ค่อยๆเดินหาเดินไปเรื่อยๆนะคะ เปิดดูข้างในลึกๆก่อนค่ะ มันก็จะมีแบบใบเขาจะซ่อนปิดไว้อยู่นะคะ มันจะมีลูกใหญ่ๆที่อยู่ข้างใน ยังไงก็คนที่ไปกับเพาะเหมือนเราที่ไปเก็บเหมือนเรานะคะ เขาเอาไม่หมดแน่นอนค่ะ
ขนาดมาช้าๆนะเนี่ยดูดินะคะกินสดๆจากฟาร์มค่ะ
เขาก็จะเหมือนเรานี่แหละเห็นแดงๆข้างนอกก็รีบเก็บเลยอ่ะเอาเอาอีกลูกหนึ่งแวะชิมก่อน
อืม
อื
อือหือ
ม
อร่อยหวานมาก
นี่นะคะ ถ้าเราเปิดเราแจ็บ อ่า เราเปิดดูข้างในนะคะ ลูกเขาก็จะใหญ่ แล้วกิกกี้บอกเลย เลือกค่ะ เรามีสิทธิ์เลือก เลือกเอาเฉพาะลูกใหญ่ๆ สวยๆนะคะ
อื้อหื
ลูกไหนไม่สวยแรกๆกิกกี้ไปถึงก็คือเก็บเลยเนาะ
อ
ความตื่นเต้น ความแบบว่า อื้อหื
อื้อหือได้เยอะมาก
ไม่รู้จะใช้คำไหนดีนะคะ
เนี่ยดูนี่
ก็เลยรีบเก็บ
ดูนี่
แต่พอเก็บได้สักพักหนึ่ง
ดูนี่
เดินไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆเปิดดูไป มันเยอะมาก แล้วมีแต่ลูกใหญ่ๆ เพราะว่าคนก็จะเหมือนเราอะเนาะ ที่ไปถึงปุ๊บนะ
อืม
ก็รีบเก็บแรกๆ เห็นต้นแรกๆก็รีบเก็บเลยที่ไหนได้ ฟาร์มเขาใหญ่มากเป็นหลายสิบไร่เลยค่ะ แล้วก็ค่อยๆเดินหาเก็บไปใช้ช่วง อ่า เวลาในฟาร์มนั้นคือดื่มด่ำไปชิมไปเก็บไปอะไรอย่างเงี้ยค่อยๆ แต่กิ๊กกี้รีบไง เก็บเอาเก็บเอา โอ้โฮ ก็เลย <tsk> อ่ะ มับเขาให้อีกอันแล้วค่ะทุกคน
อืม
อื้อหือ บอกเลยว่า
อืม
กินจนอิ่มก่อนค่อยเก็บนะคะทุกคน
ดู
<chuckles> เพราะว่าเราก็จะได้คัดสรรเฉพาะลูกสวยๆใหญ่ๆ งามๆ แล้วเอาลูกที่ไม่แก่จัดด้วยนะคะ ลูกไหนที่แก่จัดนะ ที่ อ่า เด็ดออกมาเก็บออกมาแล้วมันไม่มี อ่า ควันหรือไม่มีอันเขียวๆติดอยู่นะคะ กิกกี้ก็จะ เอาไปกินณตอนนั้นเลยเนี่ยแบบเนี้ยค่ะ
ทุกคน มาดูนี่ โอ้โห ดูนี่ค่ะ ดูนี่ สตรอเบอรี่ อ่ะ ลูกนี้ อ่ะ ใหญ่มาก
กิกกี้นะคะ ก็คือจะนั่ง คล้ายๆพับเพียบคุกเข่าเลยค่ะ แล้วก็ค่อยๆเปิด แต่ละต้นแต่ละใบนะคะ คือเราเริ่มกินอิ่มแล้วไงคะ เราก็จะมีเวลาเลือกนะคะทุกคน แล้วก็ค่อยๆเก็บไปค่ะ ถ้าไปแนะนำว่าอย่าไปแบบรีบๆนะคะ ไปแบบใช้ชีวิตในทุ่ง เก็บสตรอเบอรี่ชิลๆ กิกกี้จะเอาแบบ สุกแดงแจ๋กับสุกบ้างนะคะ เพื่อที่จะให้อยู่ได้นานๆ เวลาเราเก็บมาแล้วอยู่ได้สัก สองสาม วันอะไรอย่างนี้ค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้เน้นกินให้หมดในวันนั้น เพราะก็ตะกร้านี้ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะคะทุกคน อื้อหือ มับเข้าให้เมื่อกี้เห็นไหมคะ นั่งเลือกเอาเลยนะคะ ค่อยๆใจเย็นๆ ค่อยๆเก็บไป แต่มันจะตื่นเต้นมาก มันค่อยๆเก็บไม่ได้ค่ะทุกคน ลูกนั้นก็อยากได้ ลูกนี้ยังไม่เด็ดเลย แต่ตามองเห็นลูกนู้นแล้ว โอ้ยอยากจะเก็บทุกลูกเลยค่ะ อยากตอนนี้คือ <tsk> ในใจอะอยากไปรับจ้างเก็บสตรอเบอรี่มากเลยค่ะทุกคน มันสวย มันน่าจับ น่าเก็บทุกลูกเลยค่ะ มันแดงเต็มทุ่งไปหมดเลย ลูกนี้ใหญ่มากทุกคน นี่นะคะ ทริคการเก็บสตรอเบอรี่สำหรับมือใหม่นะคะ กิกกี้ก็เป็นมือใหม่เหมือนกันนะคะ เนี่ยแบบเนี้ย แบบไหนที่แบบควันไม่หลุดอะ ขอพูดอีกทีหนึ่ง อันไหนที่แบบควันไม่ติดมา อันเขียวๆเขาไม่ติดมาค่ะทุกคน อันนั้นถือว่าเขาสุกมาก เขาพร้อมที่จะให้กินณเวลานี้วันนี้เลยอะไรเงี้ย มันจะเก็บได้ไม่นาน เพราะว่ามันสุกมาก เดี๋ยวมันจะเละ เดี๋ยวมันจะเน่าเสียก่อน แล้วก็เก็บลูกนั้นได้แล้วก็กินเลยเนี่ย แดงมาก แดงจริงๆ ก็อันไหนที่มีควันมีสีเขียวๆติดออกมาอยู่นะคะ กี้ก็จะเน้นเก็บพวกนั้นใส่ลงตะกร้าค่ะ อันไหนที่บิหรือเด็ดออกมาแล้วเนาะ มัน มันไม่มีอ่ะ เราก็เน้นกิน เราก็เลือกเก็บไปเรื่อยๆเนี่ยแบบเนี้ยนะคะ ก็ควันเขาจะหลุดแล้วอะไรแล้ว แล้วก็เน้นกินแบบอื้อหือ
หวานมาก อืม ดูลูกนี้
เอามับไปอีกค่ะทุกคน
คือใหญ่มาก อือหือ
เนี่ยสุกแบบหวานมาก
อืม
ใช้คำว่าหวานมาก อร่อยมาก ได้เปลืองมากที่ฟาร์มสตรอเบอรี่แห่งนี้
อืม อืม นี้นะคะทุกคน เดี๋ยวจะเปิดให้ดูฟึบ
ที่จริงอ่ะ เราจะไปอีกฟาร์มหนึ่งนะคะมันจะมีค่าเข้าคนละสามปอนด์
โอ้โห ลูกใหญ่มาก ดูนี่ ดูนี่ นี่
แต่คราวเนี้ยเราซื้อตั๋วไม่ทัน
ใหญ่มาก
เขาบอกมันเต็ม
นี่
เราก็เลย
อีกลูกนึง
search หาอีกที่หนึ่ง เขาก็บอกว่าเฮ้ยมีอีกที่หนึ่งไม่ไกล
ใหญ่มากดูค่ะ อือหือมีตรงนี้อีก
เราไปกันไหม เพื่อนชวนเราก็ไปสิคะ เราก็เลยมาเจอฟาร์มนี้ค่ะ
เราก็จะเลือกเอาเฉพาะลูกสวยๆเนาะ
ลูกตรงนี้ใหญ่มากทุกคน
นี่
มีแต่ลูกใหญ่ๆสดๆ
นี่ค่ะทุกคนก็ได้เยอะแล้วนะคะ สตรอเบอรี่ฟาร์มเราค่ะ มาเก็บสตรอเบอรี่ มาดูต้นนี้ค่ะ โอ้โห ดกๆค่ะ อืม very good นี่ค่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่ นี่ เปิดให้ดู ลูกใหญ่แค่ไหน ไม่หมด ไม่หมด จะนั่งกินตรงนี้แหละ คือป่านี้จ้า เธอดู เธอดู ฉันสะออน อุ้ย อือหือ อืม อร่อยมาก อืม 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 เลือกเอาเฉพาะสวยๆ อือหือ อือหือ อือหือ
แฟนพี่เก็บแต่ลูกเล็กๆพี่พี่ก็เก็บแต่ลูกงอม
อืม <laughs> เก็บตามอายุค่ะทุกคน เนี่ย คนสวยใสแบบเด้งๆ เขาจะเก็บแบบนี้กัน
ๆเก็บตามอายุค่ะใครอายุเยอะก็เก็บงอมๆนะคะ
อือหือ อืม
มันก็ทนไม่ไหวนะ
มันก็ทนไม่ไหวนะคะทุกคนดูอาการทนไม่ไหวนะคะ โอ้โหฉันอิ่มมากเลยตอนนี้พูดอะไรไม่ได้เลยค่ะ
มันก็ทนไม่ไหวอาการมันก็คือทนไม่ไหวอ่ะ
ไหนอะคะไหนคะมันเป็นยังไงคะไหนไหนดูสิ
นี่ค่ะอาการทนไม่ไหวนะคะ
โอ้ เก็บนี่บ่งบอกอายุมากเลย <laughs> เนี่ยถ้าเขายังอยู่เขาหนุ่มอยู่เขาจะมีควันออกมานะคะ
อันนี้อันนี้ตามอันนี้ตามอายุนะคะ
เนี่ยเออนี่สังเกตคนเก็บนี่นะคะนี่คืออายุยังเด็กอยู่นะคะแต่อันนี้ <laughs> อาชิมชิม
ไม่ไม่ แต่แต่แต่ว่าหวานนะคะ ถึงจะแก่ขนาดไหนก็หวานนะคะ
หวานเวอร์
หวานเวอร์ค่ะ
เรามาดูบรรยากาศไร่สตรอเบอรี่สดๆนะคะ
เดี๋ยวครึ่งขึ้นมานะ
ฟาร์มนี้เขาจะแบ อยู่กับพื้นนะคะ เขาไม่ได้ยกพื้นสูง
ไหน โอ้โห
นี่ค่ะทุกคนดูสิคะ ดูดู
มีอาการเลอ
ดูสตรอเบอรี่
อืมอันนี้ใหญ่มาก ว้าว
ใหญ่มาก ยิ่งเดิน เข้าไปลึกๆ ยิ่งเจอลูกใหญ่ๆค่ะทุกคน แล้วเขาจะแดงออกมาข้างนอก ให้แบบมองเห็นแบบ โอ้โห สุดลูกหูลูกตาทุกคนดู คนนี่แบบเต็มไร่เลยนะคะ เต็มฟาร์มแห่งนี้เลยนะคะมี
กิโลละแค่ไม่กี่บาทเองสี่บาท
ทุกชนชาติจริงๆค่ะ ทั้งฝรั่งไทยเอเชีย หลานน้อยเราชอบมาก
มิลิน
นางเก้าเดือนนะทุกคน ไปเก็บสตรอเบอรี่แล้วก็กินแบบ
ปะ go go
อื้อหื
ทุกคนดูนี่
อ
และคนมีลูกก็อยู่นู่นโอ้ my god อย่าคว่ำแล้วกันนะคะ และสตรอเบอรี่เต็มเลยค่ะ ไปจ่ายเงินกันค่ะว่าเราจะโดนเท่าไหร่ ได้มาแล้วก็มาต่อคิวเพื่อที่จะจ่ายเงินนะคะทุกคนคิวก็ค่อนข้างจะยาวเลย นี่นะคะทุกคน Hi thank you ไม่เป็นไรไปเบลอเอานะคะนี่คือที่ที่ดื่มมีเค้กแล้วก็มีเอ่อ เค้ก